I want to wish you all a happy Christmas.
A Merry Christmas.
I mean, Merry Christmas. <laughs> Let the carols begin.
Jingle bells, all the way.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open
We riding, riding. Jingle bells, all the way now.
If you're nice, you just might spend Christmas with you.
Go ride.
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ทุกคนไปพร้อมกัน5 6 7 8
ครับขอบคุณครับ สิ้นปี 2018 เราจะเข้าสู่ปี 2019 1TRACK อยู่ประมาณปีนิด
ปีนิดๆเราเดบิวต์วันที่ 11 พฤศจิกายน 2018 2016 เฮ้ย 17
พาม
1TRACK อยู่ด้วยกันมาปีกว่าแล้ว
ใช่เราอยากขอบคุณทุกคนคอยเป็นกำลังใจคอยเชียร์ไม่ว่าจะเป็นงานเดียวครั้งเดียวหรือเราบังเอิญเจอกันหรือทุกคนที่คอยตามมาทุกงานก็อยากจะอวยพรเนื่องในวันปีใหม่กับทุกคนนะคะ
ใช่ เพราะว่าเราก็คงมาได้ไม่ไกลขนาดนี้ถ้าทุกคนไม่ให้การสนับสนุน ก็เลยอยากมาสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะแล้วก็ขอฝากผลงานเราในปีนี้ด้วยนะคะพวกเราก็ยังจะอยู่ด้วยกันไปอีกนะคะ
คอมเมนต์ได้ เพราะว่าเราเป็นคนใจกว้างมาก
แต่ว่าอย่าแรงมากดีแบบว่า
อ่อนไหว
ไหว
แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ติดตามพวกเรานะคะ อย่าลืมค่ะ ช่องทาง IG จะขึ้นด้านล่างค่ะ
ทาง Facebook นะคะ
เพจจะขึ้นด้านล่างค่ะ
ตอนนี้เรามีคลิปออกมา
ที่วินมา Channel ค่ะขึ้นด้านล่างค่ะ
แล้วก็มีเป็น MV ออกมา
ก็ insert นะคะคลิปก็จะขึ้นด้านนี้
เปลี่ยนมุมให้ด้วย
หรือว่าเราอยากจะเอาคลิปมาขึ้นตรงนี้ค่ะ
อ่ะโยน5 6 7 8
Happy New Year
Today we gonna do makeup. So we have foundation number one. Yeah, this is foundation. So we open it, push it on the foundation and put on the face.
Bye bye.
Everybody.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น